ส่วนคนเท่คนนี้ค่ะ ก็เรียกว่า Energy เหลือล้นจริงๆนะคะสำหรับน้องป๊ายปายโอริโอค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่งจะผ่านพ้นการแข่งขันรถนะคะ สนามที่ สาม ที่บุรีรัมย์มาหมาดๆนะคะ สิบสามถึงสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะทุกคนค่ะ แต่พอหลังจากเสร็จงานปุ๊บค่ะทุกคน เออเขาก็ยังแบบมาถ่าย เอ็ม วี ของตัวเองต่ออีกนะแม่
โอ
นะคะเท่านั้นไม่พอค่ะ
้
ในช่วงเย็นนะคะ น้องก็เอาเรี่ยวแรงที่มีเนี่ยเตรียมตัวค่ะ เพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ โดยมีการนำเงินที่ได้รับนะคะ จากช่อการแข่งรถและเงินของตัวเองบางส่วนค่ะ มาซื้อของแพ็คถุงยังชีพนะคะ เพื่อไปช่วยพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนั่นเอง แล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ ถ้าใครได้ติดตามทางโซเชียลของน้องป๊ายปายเนาะน้องก็ได้มีการออกมา live สดด้วยแม่ โอ้โห ดึกดื่นเลยทุกคนค่ะห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรใดๆก็คือ ยังไม่นอนกันเลยเออเห็นไหม ดูคน energy ไม่ drop
อา
คนที่มี energy แบบ boost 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 energy <laughs> ก็ยังคงเล่นกับน้องอยู่ เออ นะคะ ซึ่งน้องเนี่ยก็ได้ live สดค่ะ โดยประมาณก็คือประมาณ สิบสอง นาทีเนาะ ก็เป็นช่วงที่ช่วยกันค่ะ ขนของอุปโภคบริโภคต่างๆ ขึ้นรถนะคะ นะ ก็มีของมากมายเลยทุกคนค่ะ มาม่าปลากระป๋องน้ำดื่ม ขนมผงซักฟอก เทียน เออกระดาษทิชชู่ คือแบบมีทุกอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะที่จำเป็นต่อการดำรงชีพนะ ก็เป็นความน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งของเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เฉพาะน้ำใจของน้องป๊ายปายคนเดียวนะแม่ ยังมีในส่วนของการได้รับการ support จากพี่ๆแฟนคลับด้วยค่ะทุกคนค่ะ น่ารักมากเลยแล้วน้องปายก็มานั่งอ่านชื่อนะ เดินวนไล่ชื่อเออทีละคนอะไรใดๆ พอเราได้ยินเรารู้สึกแบบอุ๊ยใจฟูไงนะคะทุกคนโดยมีเพื่อนๆวง On The Last ค่ะ แล้วก็ทีม ซี เอ็น พี Entertainment มาช่วยกันแพ็คของนี่เลย อย่างที่เราได้เห็นกันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เห็นน้องบอกว่าได้ประมาณเกือบ สี่ร้อย ชุดใช่ไหมนะคะจากใน
อืม
live นะคะนี่เลย ดึกแล้วว่ายอมใจจริงๆนะแม่ยังไม่นอนเลยนะทุกคนค่ะ แล้วก็ล่าสุดค่ะเช้าวันนี้เนี่ยน้องป๊ายปายค่ะ ได้เดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคายเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมเออนะคะ น้องก็โพสต์รูปหล่อๆของตัวเองค่ะ ใส่เสื้อชูชีพนะคะ ลงใน Facebook พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเตรียมตัวออกเดินทางได้ นี่เลย เออ ก็มีแฟนคลับเข้ามาร่วมแบบอวยพรเนาะแล้วก็คอมเมนต์ให้กับน้องป๊ายปายให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วย นี่เลยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจริงๆนะแล้วที่สำคัญนะไม่ได้แค่นี้นะแม่ น้องค่ะยังมีการเรียกว่ามีเปิดโรงครัวด้วยนะคะที่จังหวัดหนองคายด้วยนะทุกคนค่ะ
อา
มีการส่งทีมแม่ครัวของนุกปายค่ะ ไปทำอาหารที่นู่นด้วยแล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งของน้องด้วยเช่นเดียวกัน เนี่ยแม่ดูสิ น้ำจิตน้ำใจเป็นยังไง
เรียกว่าน้ำจิตน้ำใจก็คือดีมากนะ
อื ม นะคะหลายๆคนก็บอกอุ้ยตัวเล็กแต่ว่าแบบใจใหญ่จังเลย น้องเป็นทั้งผู้ให้ แล้วก็เป็นทั้งผู้รับเนี่ยค่ะทุกคน เป็น moment ที่แบบโอ้โหน้องก็อย่างที่บอกไป energy คือไม่ drop เลยนะแม่ทำงานมาแม่คิดดู สิบสาม สิบสี่เออ
ครับ
แข่งรถใช่ไหม
อาใช่
เออ สิบห้าทำไงถ่าย เอ็ม วี ถ่าย เอ็ม วี ทั้งวันเลยทุกคนค่ะ แล้วก็นี่ไง พอช่วงเย็นซื้อของช่วงดึกแพ็คของกันอีก
อา
เออ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทุกคนเลยจริงๆนะ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามความเคลื่อนไหวใน Facebook ของน้องป๊ายปายได้เลยนะคะ เชื่อว่าถ้าแบบหาเจ้าตัวถึงที่ หรือได้มีการลงพื้นที่อะไรใดๆ ก็น่าจะมีการแบบเออ live นะคะ ความเคลื่อนไหวหรือว่าอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันเนาะเออ น่ารักมากๆเลยนะคะ มีคอมเมนต์อะไรบ้างแม
นี่เลยแฟนๆก็ร่วมส่งนะครับเป็นรูปหัวใจสีเขียวนะก็มีแบบว่าอย่างคุณยุพินบอกว่าอนุโมทนาบุญกับน้องปายนะครับแล้วก็มีแฟนคลับจำนวนมากที่ส่งมาว่าอิโมจิเป็นรูปหัวใจสีเขียวมีทั้งคุณอ้วนตัวกลมนะครับคุณไข่มุกนะครับคุณสุภาดาแมวมั่งมีนะครับ
่ จ้ะ อืม จ้ะ จ้ะ
แล้วก็หลายๆคนนะครับที่แบบว่ามาส่งกำลังใจให้กับน้องปายปายแล้วก็ผู้ประสบภัยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถส่งกันพูดคุยเราสองคนได้นะ
อืมอืม ค่ะ นี่คุณมี่บอกว่า
นี่เลยมาเต็มเลย
แพ็กกันยันหว่าง <laughs>
จ้า
จริงยันหว่างจริงๆ แล้วก็แบบ เออ เราไม่นอนน้องก็ไม่นอนเอ่
ใช
อ น้องไม่นอนเราก็ไม่นอนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ขอบคุณ จะขอบคุณพี่น้องในวงการบันเทิงทุกๆวันเลยค่ะ ที่ช่วยเหลือกันแบบนี้เนาะมีการแบ่งปันน้ำใจอะไรใดๆ แล้วก็พี่ๆทุกๆคนอีกเช่นเดียวกันที่มีการลงพื้นที่พี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพอะไรใดๆแม่ครัวทุกอย่างทุกคนเลยค่ะ
ครับ อา
ที่ทำด้วยจิตใจจริงๆ แล้วเราก็ได้เห็นภาพนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเออน้ำจิตน้ำใจของคนไทยเนี่ยก็คือสุดยอดเนาะแม่เนาะนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ทำความดีจริงๆนะคะ แล้วก็พูดย้ำอีกแล้ว ไม่อยากให้ดราม่านะ
ครับใช่
ใครจะช่วยเหลืออะไรยังไงเขามีวิธีการช่วยเหลือในรูปแบบของเขานะจ๊ะบางคนก็ไม่ได้มี
อืม
Okay.
การเอื้อนเอ่ยออกมาอะไรใดๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่ช่วยคุณก็เงียบไปเลยเออ ถ้าคุณจะช่วยก็ช่วยกันได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันดีกว่าทุกคนค่ะ เพราะว่าในจุดๆนี้เนี่ยทุกๆคนต้องการกำลังใจจริงๆเนาะ